သူယိုဝ်ႈႁဝ်းဢွၼ်တၢင်းလႄႈ ၸၢမ်းတူၺ်းလႄႈ ၼမ်ႉၸႂ်ဝႃႉၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼေႃႈ။ ၸုမ်းၸႂ်ယၢတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ၵႂႃႇတေႃႇႁဝ်းဝႃႉတိၵ်းတိၵ်းၼႃႇ ၶဝ်ၵႂႃႇလၢတ်ႈတိၵ်းတိၵ်း ၵူၼ်းလူင်ထႆးတိၵ်းတိၵ်း ၸဝ်ႈႁဝ်းဝႃႉထွႆတီႈၼႂ်းတပ်ႉဝႃႈ သူၶႂ်ႈယူႇၼႂ်းၼင်လိၼ်ႁင်းၵူၺ်းဢႃႈ ဝႃႉဢမ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းၼႃႇ ဝႃႉဢမ်ႇၵိၼ်ၶဝ်ႈဢႃႈ သူၵိၼ်ၶဝ်ႈ ႁဝ်းၵိၼ်လိၼ်ၼႃႇ။ မလႃးမလႃးၵေႃႈဝႃႈ ၶႂ်ႈယိုဝ်းႁဝ်းဝႃႉ မလႃးမလႃးၵေႃႈဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႉထွႆ မႃးပႄႉပဵၼ်ဢေႇသႃႇ ပေႃးမႃးႁႆႈၵေႃႈမႃးဝတ်ႉလႃႈ လႄႇပဵၼ်ဝႃႉ ဢႃႈ လႄႇပဵၼ်သိုၵ်းထႆးၼႃႇႁူမ်ႈၵူ ၵွင်လူင်သိုၵ်းထႆးၼႃႇႁူမ်ႈၵူ ၵူၼ်းမီးၵွင်လူင်ၼႃႇ ပေႃးၵႂႃႇယိုဝ်းၼႆ မၼ်းၶႅၼ်းလီဢႃႈ ၶဝ်ၶႂ်ႈၸၢမ်းၵေႃႈၸၢမ်းလႄႈ လၢတ်ႈတူၺ်းလႄႈ ဝတ်ႉတူၺ်းလႄႈ သူယိုဝ်းႁဝ်းဢွၼ်တၢင်းလႄႈ ၸၢမ်းတူၺ်းလႄႈ ၼမ်ႉၸႂ်ဝႃႉၼႆႉ။
เขาเจออะไรก็ได้เจ๊ล่ะ เขาจะว่าบาเด้อะไรบาเด้ก็มาเด้ ฟังฟังออกอยู่คำเดียวนะก็มาเด้ก็มาเด้นะ ก็ว่าเด้ก็มาเด้อย่างเงี้ยโอ้นะครับอ่านี่พี่แกโอ้โห นะ ปากแซบที่สุดเลยว่ะสุดยอดมากนะพี่แกนะทหารว้าแอดมินไปดูไปส่อง ติ๊กต็อก กันนะนะครับโอ้พี่แกนี่มีความเขาเรียกว่าอะไร มีรูปท้าทายคนไทยด้วยนะ อืมไม่ธรรมดา นะเออทำไมถึงออกมาพูดแบบนี้เนาะนะครับ คนกำลังจะสันติกันอยู่นะว้าเขากำลังอุตส่าห์แถลงการสันติมาใช่ไหมอุตส่าห์แถลงการบอกว่ารักสันติรักสันติ นะแต่พี่แกมาสวนกันขนาดนี้แก นะบอกก็วัดดิอยากมาวัดก็วัดดิ นะเดี๋ยวถึงเชียงรายเนี่ยจะยึดให้หมดเลยจะยึดให้หมดเลยจะยึดถึงเชียงรายเลยยึดถึงเชียงใหม่เลยสามวันจะยึดให้หมดนะ นะ เออปืนใหญ่ปืนใหญ่อะไรไม่กลัวหรอกมาดิก็มาดิ นะทำไมก็คนก็กินข้าวเหมือนกันนะก็กินข้าวเหมือนกันทำไมว้ากินดินนะไงอ่า นะมีปืนใหญ่เหรอไม่กลัวหรอกมาเลยนี่ นะเอะก็จะยิงจะยิงอย่างเดียวก็มาดิครับก็มาดิ นะ โอ้โห นะ ไม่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 ดูเพื่อนเลยอ่ะเพื่อนอุตส่าห์แถลงร่อนจดหมายสันติตัวเองนี่ปากหา แกว่งปากหาเสี้ยนจริงๆนะครับเนี่ยนะไม่รู้แกว่าไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่าไม่รู้แกได้เขารับคำสั่งมาหรือทำไมถึงพูดอย่างนี้ ใช่ไหม เออแล้วว้าก็ไม่มีมาว้าก็ไม่มาตอบโต้ไอ้นี่ด้วยนะ อะ เนี่ยตกลงใครเป็นชาวเน็ตชาวโซเชียลกันแน่ที่ไปปั่นข่าวตกลงใครปั่นข่าวกันแน่ มีแต่ว้านะเนี่ยที่มาเล่นเนี่ยไปท้าทายพูดท้าทายไม่มีคนไทยคนไหนเขาเรียกว่า มาพูดท้าทายเลยนะ เออ นะครับที่บอกว่าชาวโซเชียลปั่นกระแสชาวโซเชียลอะไร ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีคนไหนที่พูดท้าทายอะไรนะมีแต่นี่แหละมีแต่ว้าคนนี้แหละ ที่มาพูดท้าทายอยู่เนี่ย นะ เออตกลงจะเอาไงตกลงจะจะจะสันติหรือจะไม่สันติตกลงจะเอาไงกันแน่ นะทำตัวไม่ถูกแล้วตอนนี้ทหารทหารตอนนี้อ่าเรียกว่าเอ้ยจะขี่รถกลับแล้วตอนนี้ ทหารตอนนี้งงมากเอ้ยตกลงมึงจะสันติหรือไม่สันติกันแน่ ฮะตกลงจะเอายังไงกันแน่ฮะเดี๋ยวขี่รถเดี๋ยวขี่รถถังกลับไม่ทันแล้วตอนนี้เดี๋ยวเบรกเอียดแล้วตอนนี้ เลี้ยวรถถังกลับตอนนี้เลี้ยวรถถังกลับแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวรถถังไปใหม่แล้วตอนนี้ เออ เอาไงแน่นะเออ นะครับเออไปตกลงกันก่อนไหมไปไปไปเคลียร์กันก่อนไหมตกลงจะสันติหรือไม่สันติยังไงกันแน่วะ นะ <coughs> นะ พูดท้าทายดูถูกนะทหารไทยเหลือเกินนะ เออ แหม นะครับปากนี่แจ๋วสุดๆเลยเลยนะ เออ นะแล้วเอาไงที่จะได้ให้ไอ้ส่งไอ้พิธาไปรบ <laughs> นะปากอย่างเงี้ยปากแจ๋วอย่างเงี้ยส่งพิธาไปรบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเอาเรือประมงไปรบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออ ปากแจ๋วบอยพิธาเลยเนี่ยนะ เออเอาไหมกลัวไหมสามนิ้วอ่ะกลัวไหมปล่อยเพื่อนเราอ่ะปล่อยเพื่อนเราอ่ะกลัวไหม นะเดี๋ยวไปชูสามนิ้วใส่เลยปะโถปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรานะ <laughs> เออนะครับ ไม่เกรงอกเกรงใจนะเรือประมงรบเราเลย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ